สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีถองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านครับผม ส่งจุงกะสวัสดีแมวบองประโอนโกนเจ้าสระเสรงใหญ่ขเมกรุบกรุบขเนียด้วยละกันครับผม ทักทายสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนด้วยนะครับผมพี่น้องทางสปปลาวนะฮะจำเรียบไดดอบ สู่บองประโอนทางกัมพูเจียพองเนอบาทอู้เฉพาะแต่สวัสดีนี่เกือบนาทีหนึ่งแล้ว <laughs> อีทำยังไงได้ เอฟ ซี เราเยอะเนาะอืมนะครับมาพี่น้องวันนี้พามาชมสินค้ามือสองร้านอาจารย์ทศพลเหมือนเดิมครับผม วันนี้วันที่ เท่าไหร่สิบเก้า
สวัสดีครับ
เดือนพฤษภาปีหกห้าโอ้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะฮะ
สวัสดี
เอฟ ซีจากช่องลีถองจีจะได้ดู
อายุกุนุยโอ้โอ้โอ้ย
ของเยอะนะนี่ไม่มีทางเดิ้น
โอ นี่เราไม่ได้มาหากันกี่เดือนแล้วนี่
ใช่ก็ประมาณเดือนเดือนหนึ่งเต็มๆ
โอ้จริงนะ
ครับหนึ่งเดือน
ทำไมผมหายไปไหนนานแท้
ก็ไม่แล้วแต่อาจารย์แล้ว
โอ
เพราะก็ช่องผมก็ผ่านแล้วด้วยนะฮะเปิดเปิดช่องแล้วผ่านแล้ว
้ โอ้ นะครับ อ่ะ สวัสดีไปหนึ่งนาทีนะครับวันนี้อาจารย์มีอะไรมาแบ่งปันพี่น้องกันบ้างเยอะไหม
ครับผม โอ้เยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ขายทุเรียนด้วยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้รับสาย
ใช่ไหม อืมช่วงนี้
แต่ของหนักก็ยัง
ผันตัวไปเป็นพ่อค้า
ครับเป็นพ่อค้าทุเรียน
ผลไม้อีกแล้ว <laughs> เอออาจารย์นี่เลยนี่
ขายทุเรียน
ตู้เอฟฮอน
ครับผม
นะครับผมไม่รู้สังกัดไหนเหมือนกัน
เข้ามาใหม่ครับ
นี่ครับผมสภาพโดยรวม
นี่ครับข้างหลัง
โอ้สวยอยู่ดิ
สวยครับ
อืมขอบเหล็ก
มีสี่ใบนะครับยังขอบเหล็กสเปคคอน
มีสี่ใบ ยังดีเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตู้
อย่างดี
เอฟ ฮอนนะครับน่าจะยาวหนึ่งเมตรเต็มนะครับผม
ครับผม วัด
ส่วนสังกัดไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าโลโก้ไม่มี
เดี๋ยววัดให้เดี๋ยว ครับผม
นะครับ ใครที่ชอบแนวเสียงของ เอฟ ฮอนเด้อพี่น้องนะครับมีทั้งหมดสี่ใบครับผม อาจารย์ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
พันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องนะฮะมาเปื้อนปรำโรยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับโอ้ด้านในสวยครับพี่น้องนี่ นะฮะแจ๋วๆเลยครับผม นี่นะครับผมไม้ยี่สิบมิล นะฮะใครหาอยู่จวดเลยเด้อ อ่ะไปที่ตัวไหนอีกอู้อันนี้คือนี่นี่ทางนี้ก่อน
นี่ตัวนี้ครับ หอหน้าเปิด
โอ้นะ
ใบละห้าร้อยครับ
ใบละห้าร้อยบาทเจบิน
ครับเจบิน
อืมหาดอกถอดกินหมดแล้ว <laughs> นะถก
อืม
อ่ะใบละห้าร้อยบาทเจบิน
ท็อปเล็กครับ
ขอบเหล็กอย่างดีให้
ขายไปแล้วสี่เหลือสี่
เออนะก็ตามสภาพแล้วกัน
มีเอฟ ซี ให้ส่งเมื่อกี้เนี่ยค่าขนส่งแพงเขาเลยไม่สู้
โอ้ไม่ไหวเนาะมีทั้งหมดสี่ใบแล้วเสียงกลางสิบห้านิ้ว
ครับเขาไม่ไหว ชุดนี้ ชุดบนพันห้าครับ
พันห้า
มีไม้ไม้ไอ้ชานอ้อยอยู่ใบหนึ่ง
อ๋อนี่ครับผมคีเรใบนี้ใบเดียว
นี่ที่ใบนี้เนี่ยแก้ได้ละแก้
อันนี้ก็คือ อืมนี่ฮะ
ตอนนี้ให้ชุดแขวนด้วยนะครับ
ให้ชุดแขวนโอ้ดูชุดแขวน <laughs> โอ้ชุดแขวนนี่หลายตังค์นะฮะ
หนักมากเลย
เป็นสิบห้านิ้ว
นี่ครับ
นะครับสภาพไม้ก็
อันนี้สลักนะครับ
โอ
สลักรางรถ้ไฟ
อันนี้ก็สลักของมันนะสลักกระบันโยทมเหรอ อู้
<laughs> มีตะแกรงให้ด้วยนะครับนี่
สลัก โอ้มีตะแกรงให้อีก
มีตะแกรงให้ด้วยนี่
อืมนะครับ
แบบนี้
พันห้า
พันห้า
สี่ใบ
สี่ใบ
ตามสภาพเลย
ตะแกรงแบบนี้เลยนะขอบเล็กอีกนะ
ครับผม อืมนะฮะน่าจะถอดเหล็กขายมากเลยเอามาที่แขวนระเตงระตองนั่นอยู่ครับผม
นะครับ อ่ะสี่พันห้าครับผม
ฮะ
สี่พันห้า
สี่พันห้า
ครับ
โอ้นะครับ
สวยนะครับสวยสวย
โอ้นี่ครับผม
ผมเอามาติดเหล็กเองนะ ให้พี่น้องได้เคยได้
อ๋อตะแกรงปั๊มนะนี่
เต็มปั๊มครับ
โอ้สิบสองนิ้ว ใส่ปากเป็นตัวน่าจะประมาณแปดคูณเก้านะครับผม
ปักโล ใช่ครับ
ไม้เหล็กขอบรัดแน่นหนา ไม่มีผุไม่มีบวม
ครับผม
โอ้งามเลยครับพี่น้อง
อันนี้ไม่เกี่ยวโรคนะครับ
เออนะฮะ
<laughs>
สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
นะครับสิบสองนิ้วเพจหลังเป็นของลีดนะครับผมชุดแขวนเรียบร้อยหมดไปถึงหารอกเกาะได้เลยตัวไหนอาจารย์
ครับผม ครับผม ใช่ครับขึ้นเลย
อ่ะมาที่นี่มิกเซอร์
ก็ มิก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 
อัลโต้
ครับ
นะฮะสองสอง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้สภาพเป็นยังไงทุกฟังก์ชัน
เอ่อดีครับดี
ออก ออกหมดไหม
ออกหมดเลยครับไม่มีตำหนิ
ออก อ๋อไม่มีตำหนิเลย
ครับผม
ออกปกติ
ออกปกติ
ใครที่สาวก
ทุกช่อง
แอลโต้นะครับผม
ครับผม
อันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
อันนี้ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน บาท ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองสองศูนย์
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ นะเอฟเฟกต์หวานๆ
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งพันบาท
โอ้ อันนี้ หนึ่งพัน บาทครับพี่น้อง นี่นะครับ สภาพโดยรวมออกทุกฟังก์ชันไหมตัวนี้
ครับออกทุกฟังก์ชัน
อืม นะครับ
ใช้ได้ปกติ
มาที่ตรงนี้มีเจ้าของยัง
ตัวนี้ยังครับผมหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นเหมือนปรีอาจารย์
นะฮะ อันนี้คืออะไร เอส เค จี
เหมือนเหมือนไอ้นั่นแหละ
นะครับน่าจะเป็นทั้ง pre ทั้ง cross
ทั้งทั้งเสียงทั้งครอสไอ้รวมตัวมันเลยค้รับ
โอ นะครับ ยู เอส บี คาราโอเกะนี่ครับผม
สภาพสวยครับ
โอ้อันนี้เหมือนได้มือหนึ่งเลยอันนี้ขายกี่บาทนี่แบบนี้
ครับมาได้มาหนึ่งหนึ่งพันบาทครับ
อ๋อ หนึ่งพัน บาท มาที่ Power Class H
ครับสี่พันบาทครับผม
นะครับผม ซี คิว Series นะครับกล่องจะเป็น
ครับผม
DigiClass
นี่ครับ
นะครับผม นี่ อันนี้ สี่พัน บาท
ครับไม่เดิมนั่น
โอ้ เอาไปขับกลางโลดครับพี่น้องสิบห้าคันละสองเหลือๆแน่นอน
เอาไปขับกลางครับโอเค เหลือครับเหลือ
มาที่ Mixer Actor ครับผม
ครับผมหมวก
นะ Actor Actor นี่นะครับผม สภาพโดยรวมก็โอเคนะ ออก เรียกว่ายังไง
ออกทุกออกทุกช่องครับ
อ๋อ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้หมด
ครับ ใช้งานได้หมดใหม่อยู่ครับนี่
อืม นะครับ Actor ตัวนี้สภาพยังสวยอยู่เลยครับพี่น้อง
สวยอยู่ครับห้าพันบาทครับ
ห้าพัน บาท
ครับผม
โอ้ นะครับ นี่ครับผมสภาพ
ท่านใดสนใจ
งามๆเลยครับพี่น้อง
เราเอาจะเอาเลย
มาในส่วนของดอกลำโพงขายกันยังไง อ่ะแหลมก่อน
โอ้สี่ร้อยบาทแหลม
แหลม ตองแปด
ครับผม
นะครับผม อู้ อันนี้จะเป็นคันนี้
มีมีแปดตัว อันนี้สองร้อยมีตัวเดียว
อืม อ๋อ ตัวนี้มือหนึ่งบ่
มือหนึ่งครับ
อ๋อ มือหนึ่งอยู่ที่
สี่ร้อยบาท
อันนี้สี่ร้อยบาทแล้วถ้ามือสองล่ะ
ครับผม เหมือนกันครับ
อ๋อ สี่ร้อยบาทเหมือนกันอู้อันนี้เป็นของ
ครับผม
Audio Device ดิ
ครับผม
นะครับผมซีรีส์ห้า
มีสองตัว
โอ้ นะครับตัวละสิ
เมื่อกี้มันมีต้องแปดแต่มันไปหมดแล้วครับ
ครับผม
ของ พีเอ
ดอกลำโพงนี่คละเคล้ากันยังไงเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ฮะคลาวกัน เริ่มต้นแต่สองร้อยบาทนะครับผม
สิบห้านิ้ว สองร้อยบาท
สิบสองนิ้วครับ
อืม นี่ครับผม
สองร้อยบาทพันสี่อันนี้สามร้อยบาท
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องมาเลือกเอานะครับ
เออนะครับ อ่ะในส่วนนี้
อันนี้หนึ่งร้อยบาทพร้อมปากดังนะครับนี่
โอ้อันนี้หนึ่งร้อยบาทให้ ให้ ให้ตูดฮอนแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยไปทั้งชุดอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทดังนะครับนี่ดังดัง
เออ นะครับผม แต่คือในส่วนดอกนี่ก็คืออยากให้มาเลือกกันเองดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็ทักหลังหน้าใหม่เนาะ
เยอะมากเลย ครับผม
สิบห้านิ้วก็เริ่มเต้นแบบนี้ก็น่าจะกี่บาทนี่สวยๆแบบนี้
นี่อย่างนี้ก็ เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทอ่ะเดิมๆครับผม
ครับเดิมๆครับ เนี่ยอย่างนี้
นะก็ถ้าดอกสิบห้านิ้วเดิมๆก็อยู่ที่ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยตามรุ่น
ใช่เริ่มต้นเริ่มต้นจากสามร้อยบาทอย่างนี้นะฮะ
ครับโอ้สามร้อยบาทดอกส้ม
ครับเริ่มต้นจากสามร้อยบาทเลย
ดอกส้มแต่ใช้งานได้
ซ่อมแล้วครับผมซ่อมเองสวยนะฮะ
อืม ครับผม
เมื่อก่อนผมขายอยู่ดอกละร้อยห้าสิบบาทนะฮะตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณหกคู่แล้วไปซ่อม
เออ ครับผม
นี่เปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
โอ้นี่
เปลี่ยนกระดาษใหม่ให้เลยนะครับ
ดอกละสามร้อย
ครับ
โอ้นะครับ
ก็ต้นทุนอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้ว
อืมเอากำไรแค่ห้าสิบบาทมาไปที่กองนู้นก่อน
แต่ทำให้ทำให้ลูกค้าประหยัด ครับผมทำ
เออตัวนี้ทรัมป์
อันนี้พันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาทดอกส้มเนาะ
ครับไม่เดิมครับพันสองไม่เดิม
อ๋อ ไม่เดิมใช้งานได้ปกติ
ครับ ปกติ
อินทนนท์ตัวนี้มือหนึ่งหรือมือสองครับนี่
อินทนนท์มือสภาพมือสองครับผม ของมือสองอะไรแต่มันสภาพมือหนึ่งทุกผิด
อ๋อ อืม อ๋อเหมือนเก่าเก็บเนาะ
เก่าเก่าเก็บ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวลูกค้าให้ไลค์ให้ดูหน่อย
อ๋อตัวนี้จะเป็นอเลนฮีท
ครับผม
นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นซีดสี่สองแปดไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับตัวนี้สภาพโดยรวมโอเคนะ
สวยครับฝุ่นเฉยๆนี่
ตัวนี้ฝุ่นเฉยๆครับผม
ใหม่อยู่ครับ
นะฮะมีเหล็กตัวนี้ให้ไปเลย
ครับให้เหล็กไม้นี่แหละ
อ๋อนะครับผมออกทุกฟังก์ชันเหมือนเดิม
ครับผมแล้วก็อินทนนท์ตัวนี้
อันนี้นี่เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นถ้วน
ครับผมมารับเองให้เก้าพัน
อ๋อถ้าใครมารับเองให้ครับอ๋อหนึ่งหมื่นนี่คือส่งให้เลย
ครับผม ครับ รวมส่งครับรวมส่ง
อืมนะครับมาที่อินทนนท์ไหนดูหน้าหน่อยครับผมสภาพเป็นยังไงบ้าง โอ้โหนะครับมือหนึ่งดีๆนี่เองครับผม
ครับมือหนึ่ง
นะสภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับผมสภาพเก่าเก็บตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม สองพันเจ็ดครับผม
สองพันเจ็ดร้อย บาท
ครับรวมส่งนะ
อืม อ๋อและตัวนี้
อันนี้มือหนึ่งครับ
อ๋อตัวนี้มือหนึ่งที่ทางร้านรับมาจำจำหน่ายเป็นของ
ใช่
พี อาร์
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ดอกละกี่บาท
อันนี้มันขึ้นราคาแล้วครับอยู่ที่สามพันแต่นี้ให้ราคาเก่าอยู่สองพันแปด
สองพันแปดร้อยบาทอันนี้คืออะไรครับนี่ในกลัง
ครับ อันนี้อเลนฮีทครับ
อเลนฮีทอีก
หาคลิปเก่า
โอ้นะครับยังอยู่สองแท่นเนาะปกติมีสี่
ครับ
ไปเกือบหมดแล้ว
ปกติมีสามแล้วเข้ามาอีกหนึ่งแล้วไปไปทั้งสองแล้ว
อ๋อครับผม
ยังไม่ได้ลงคลิปเลยตอนนั้นไปก่อน
อืมนะอ้าวคลิปนี้มองกันยาวๆกันไปเลยครับพี่น้อง
ครับผม
นะคลิปเดียวรู้เรื่อง
อ่า
นะครับตัวนี้ราคาจะ
อันนี้อันนี้หมื่นหกพร้อมฝาพร้อมเหล็ก
อ๋อตัวนี้จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อ๋อให้เหล็กด้วยอยู่ที่
ใช่
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นซีดสี่สามหก
ครับผม
นะไม่เรียกไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะเขาเรียกซีดเรียกเซตอะไรเด้อพี่น้องนะฮะตัวนี้เกาเก็บเฉยๆนะครับผมฝุ่นเยอะ
<laughs> ครับผม
อ่ะมาที่ power ด้านหลังหน่อยครับผม
ไปปลั๊กเหลือตัวเดียวอันใหม่
อ๋อนะครับปลั๊กปลั๊กมือหนึ่งบอก
ครับปลั๊กมือหนึ่งเหลือตัวเดียว
มือหนึ่งราคายังไงครับนี่
เอามาสามสิบตัวเหลือแค่นี้แหละ
อืมอ่ะ
อันนี้ก็หนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาทอันนี้ได้เป็นมือหนึ่ง
ครับผม
นะครับสายใหญ่นะครับพี่น้องนี่
สายใหญ่นี่สายจะนับเลย
นี่ครับผมอันนี้มือหนึ่งนะ มีโวลต์วัดอยู่ต้นหน้ามีเบรกเกอร์ให้
ครับมือหนึ่ง ใช่ ใช่
นะครับผม
ตัวนี้หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาท
ครับผม
ตัวนี้ดิจิคลาส
ครับ
หกพันห้าร้อย บาท
ใช่อันนี้อันนี้ติดตามดูคลิปเก่าก็ได้บางตัวจะมีอยู่
ครับผมอันนี้โปรยูโรเทคเข้ามาใหม่เนาะต
ครับผมัเขา
วนี้อยู่ที่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ สี่พันห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อย บาท
ครับผม
อ่าตัวนี้จะเป็น Power Max สามพันแปดร้อย
ใช่
แล้วก็จะเป็น Hammer ซีคิวหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง
ครับแอมเมอร์ อันนี้เก้าพันบาทนะครับนี่
ให้ เก้าพัน ครับผมแล้วก็จะมาที่
อันนี้หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อย
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อยบาท
ประกอบนะครับตรงล่างสองเส้น
นะครับผมอ่ะมีไมค์ลอยอยู่ด้านบน
แล้วก็ตัวนี้ครับอาจารย์เข้ามาใหม่
ไหนไหนไหนอ๋อเป็นประดิษฐ์เจริญซาว นะครับผมตัวนี้จะเป็น พี อี ซี นะครับผม
ครับผม
ใช้งานได้ปกติไหมเช็คยัง
ปกติครับผมเช็คแล้ว
อืม
ทั้งสองข้างเลย
นะครับผมเดี๋ยวผมดูด้านหลังให้นะครับผมของประดิษฐ์เจริญซาว นะครับทักทายสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมนี่ครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะใครที่สาวกประดิษฐ์ก็จวดกันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้แปดพันบาท
แปดพันบาทโอ้นะอ่ะมาที่ไมค์ลอยด้านบนก่อน
ครับ
ตัวนี้เป็นโปรยูโรเทคตองแปด
ตัวนี้เป็น อันนี้เสียด้วยครับ
เสียนี่คือยังไง
เสียคือมันใช้งานไม่ได้เครื่องมัน
อ๋อ
ครับแต่ลูกไม้เนี่ยสภาพใหม่อยู่
นะครับ เอาไปเช็คเอง
นะเช็คเอง
เช็คเองเปิดราคาที่เท่าไหร่
ให้หนึ่งพันไปพร้อมกระเป๋าพร้อมอะไรเลยให้หนึ่งพันบาท
อ๋อให้หนึ่งพันบาทเอาไปเช็คเองไม่แน่ใจว่าทำไมไฟไม่เข้า
ครับผม ใช่ครับ
แล้วฝั่งนี้
อันนี้ใช้ได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งขอแข็งนิดนึง
อ๋อข้างหนึ่งก็มีปัญหาเหมือนกัน
ตัวนี้ ครับผมตัวนี้ให้พันแปดไปทางกระเป๋า
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
อีกข้างหนึ่งใช้งานได้อีกข้างหนึ่งอาจจะ
อ๋อ
ไปไปอาจจะปรับขึ้นผิดหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ผมเช็คนะให้พันแปดไป
ครับผมอืมนะฮะ มาที่
อันนี้สองพันสองไม่ชัวร์
ไมชัว ยู เอ็กซ์ แปดบี
ครับผม ทางกระเป๋าด้วยครับนี่
อืมฮะ อันนี้ถามว่าชัวร์เทไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ไม่น่าจะเทนะครับ
พวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะนะ
แต่คลื่นออกปกติไหม
ขับปกติใช้งานได้ปกติ
อืม นะฮะก็
สองพันสองครับตัวนี้พร้อมกระเป๋าเลย
สองพันสองร้อย บาท
ครับผมให้อันนี้รวมส่งนะครับสองพันสอง
ใครดูเป็น อ๋อ รวมส่งให้เลย
ถ้าไปทางบวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
อืมนะครับ
ครับผม
ก็ใครที่ดูเป็นใครที่ดูเป็นก็เข้ามาทักกันได้
ร้านเรามีไปทางด้วย ครับ
ไปไปที่
ใช่ครับ
เอส เอ อี ไหมตัวนี้ โอ้ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเทคโนครับผม
เทคโน
นะฮะ รุ่นที่เป็น
อันนี้
เอ็มเอ หมื่น
อันนี้เขาจองแล้วไม่ได้เอาไปให้เขาสักทีเนี่ย
อ๋อ
อยู่มหาสารคามป๋าอยู่มหาสารคามไม่ได้ไปสักที
โอ้ยนะครับอ่ะโอเค ข้ามไป
อ่ะข้ามไปเดี๋ยว
แล้วก็จะมาที่ Power สอง ยู
ครับผม
สามพันสี่ร้อย บาท
ให้สามพันบาทครับ
อ่ะ สามถ้วน แล้วก็จะเป็นเอ็น
อันนี้
ที เอส
ครับแปดพันห้า
นะครับแปดพันห้าร้อย
อันนี้เอสเจ็ดร้อย
นะครับ เอส เจ็ดร้อย เข้ามาใหม่ครับพี่น้องนะ
ครับผม
อ่า
อันนี้หกพัน
ให้ หกพัน บาท
มันมันหกพันห้าเลยผมให้หกพันแล้วกัน
อืม หกพัน บาท
อ่า
แล้วก็จะมาที่เจ้าประกอบตัวนี้น่าจะเรงหกพัน
อันนี้ อันนี้ก็หกพันเหมือนกัน
บาท
ครับผม
นะครับผม
อันนี้แรงนะนี่
อืม
กันหลัง
อันนี้ไมโปรพลัส
ครับผม
เป็นยังไงนี่
มือหนึ่งครับ
อ๋อ เป็นมือหนึ่ง
อ๋ออันนี้มือสองอันนี้มือสองอันนี้สองพันบาท
อ๋อมือสองสองพัน บาท
ครับอันนี้สองพันบาท
อันนี้จะเป็นรุ่น เอ่อ ตัวไหนอ่ะ เป็น M ยู
อันนี้
เอ็ม สิบสี่ นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นยูเอ็มสิบสี่
ใช่ครับตอนนี้ตำหนิด้วยครับตำหนิข้างหนึ่งลูกค้ามาตี turn ไว้
อ๋อ นะฮะ
ตำหนิลูกไม้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไหนเอามาให้พี่น้องได้รับชมกันหน่อย นะครับผม
ยาวก็ยาวเลยเนาะ ใช่นี่ตำหนิข้างหนึ่งตำหนิลูกไม้ครับ
อืม
ลูกไม้มันน่าจะ นี่ครับผม
อืม แต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
นี่ ใช้ไม่ได้ข้างหนึ่งมัน
อ๋อ ตัวสวิตช์หาย
ใช่ครับ
ต้องกดด้านในเอา โอเคครับผม
ใช่ครับ อันนี้ให้ในสภาพ
อืม
นี้ให้หนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วกันอ่ะช่วยกันครับผมอ่า
อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
เอ็กซ์ แอล พัน นะฮะ โอ้ มิกเซอร์ก่อน นี่ มิกเซอร์เอ็กเตอร์
อ่ะมิกเซอร์ฮะ ห้าร้อยบาทใช้งานได้ครับผม
ห้าร้อยบาทโอ้ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับผมพี่น้อง
ใช้งานได้
นะฮะ
ไม่เดิมดูสายก็รู้ครับ
เออ แล้วก็มาที่ เอ็ก แอล พันตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับผม
ครับผม ตัวนี้สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย บาทเออ
ครับผม
นะฮะสวยๆ
อ่ะ
แล้วก็จะเป็น
ตัวนี้เจ็ดพันบาท
เอ็กแอล พันสอง อยู่ที่ เจ็ดพันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ชิงกิว่า
ตัวนี้ก็ให้ตัวละเจ็ดพันเลย
คลิปเดิม เจ็ดพัน บาทนะ
เจ็ดพันห้านี่คือรวมส่งมาก่อน อันนี้อันนี้ก็ตัวละเจ็ดพันครับ
อ๋อครับผม
มีสองตัว
นะฮะ แล้วก็มาที่ตัวนี้เรียกอะไรไม่รู้นะ เล็กซิคอนเออ
เล็กซิคอน ตัวนี้มีลูกค้าถามมาสองท่านแล้ว
นะ อืม
เจ็ดอันนี้คือเปิดไปที่สามพันบาท
สามพันบาท
แต่ยังเขายังไม่ตกลงครับ
อืม แล้วก็จะเป็น เอ็น ที เอส ตัวนี้แท่นละ
ครับผมเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย เลย
รวมส่งนะครับนี่
นะครับผม มาที่ชิงกิว่าตัว U เดียว
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้สี่พันบาท
สี่พัน บาท แล้วก็เป็น power ตัวนี้
อันนี้ก็สี่พัน
สี่พัน
ครับผมตัวนี้ขับกลางนะ
ตัวล่างละอาจารย์ อ่า
กลางได้ข้างละสองนะ
ตัวแท่นสีดำแล้วครับผม
นี่ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด อี วี ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อันนี้หนึ่งหมื่นถ้วนเลยครับสอง
อ่ะให้ หนึ่งหมื่นเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมาที่พวกอย่างนี้
นี่อันนี้
นะครับผมก็
อันนี้เป็น
อี คิว Yamaha
ครับผม
อืม
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย บาท แล้วก็หน้าลายของอะไรก็ไม่รู้นี่ จีเอ็ม
อันนี้มาเปิ้ลปะ
อ่ะ หนึ่งพัน บาท อืมตัวนี้
อันนี้ก็หนึ่งพันตัวนี้ใช้งานได้นะครับนี่
หนึ่งพัน ครับผม แล้วก็ Power Army
ครับผม
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
แล้วก็มาที่เจ้าตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ครับผมแล้วก็หน้ากากทอง
แล้วก็หน้ากากทองรุ่นไฟวน
ไฟวน
แปดร้อย อยู่ที่
ตัวนี้เป็นมอสเฟตจันบินนะครับ
อืม โอ้ นี่ครับผม ก็
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผม อันนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย บาทครับผม อ่ะ ในส่วนของ
รวมส่งนะครับ ตัวนี้ให้รวมส่ง
อ๋อให้รวมส่งให้เลย
ครับผม
อ่า ตู้แผ่นดินถล่มตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับผมสิบแปดนิ้ว
อันนี้พันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
มีสี่ใบ
มีอยู่สี่ใบ
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นดอกยี่สิบเอ็ด
อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้ว อืม
ขอบเหล็กนะครับ
ครับผม
ตัวนี้มีขอบเหล็กสองไม่ขอบเหล็กสองเด้อ
ครับผม
อันนี้ขอบเหล็กหมดเลยยี่สิบเอ็ด
อ่าอันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ครับผม
เหมือนคล้ายๆออเดอร์สี่
ประมาณนั้นครับ
นะครับผม เหมือนคล้ายๆ
ใบละพันห้า
อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบเอ็ดนะ
ครับผมครับผม
มาที่ผีเสื้อครับผม
นี่
ผีเสื้อมีทั้งหมดกี่ใบ
มาสามใบครับมาจวักกอครับผม
อ้าวทำไมทำไมมันแปลกๆครับผมเออ
<laughs> ลูกค้ามาให้เราก็รับไว้นะครับ
เออ อ่ะสามใบก็สามใบครับพี่น้องตัวนี้จะเป็น
นะ ครับผมใบละพันสาม
หนึ่งพัน
ครับผม
สามร้อย บาทผีเสื้อนะ
เป็นเป็นขอบพลาสติกนะครับ
อ
ตัวนี้
ื
นี่กระดานกระดาน
มนะไม้แท้นะครับนี่
ไม้เทครับ
อืม
กระดานสวยเลยครับนี่ไม่มีตำหนิ
ใบละพันสาม
ครับ
โอ้โห นะครับผม ราคานี้หายากครับผม
ครับผม
แล้วก็มาที่
แล้วดิวคางหมูมาอีกแล้วนี่มาใหม่อีกแล้ว
W โอ้ W มาอีกแล้วครับผม
มาอีกแล้วก็มาเรื่อยๆครับ
เอออ่ะ
สาวก W นะครับ ยินดีเลยครับผม
เม็ดยี่นะครับ ตัวนี้นี่เบรกกันขี้แตกขี้แตนเลยนะ
อ่า ขอบเหล็กครับตัวนี้มีขอบเหล็ก
เออ เออนะ
ชุดก่อนไม่มีขอบเหล็กตัวนี้มีขอบ
ก็ตามสภาพครับผมยังใช้งานก็ได้นานๆ
ตามสภาพ
แต่บอกได้เลยเบรกขี้แตก
ให้ใบละพันสองครับผมมีสี่ใบ
อ่ะหนึ่งพันสองร้อย บาท โอ้ยนะเบรกขี้แตกแน่นอนครับพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวถีบลงจากรถเลยครับ <laughs> ไม่ยาก
เออเอามาที่สิบห้า นิ้วครับผม Audio Device ตัวนี้
ครับ อ่าตัวนี้พันสี่
นี่ครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ครับผมอันนี้เป็นดอกมือหนึ่ง
ดอกยี่สิบเอ็ด
ดอกยี่สิบเอ็ดใบละสองพันห้า
อ่ะ สองพันห้าร้อย บาท ไม่เดิมนะครับผมโอ้อันนี้เดิม
นี่ เดิม
เออ นะครับ เดิมบ้างส้มบ้างครับพี่น้องมาเลือก
อันนี้อันนี้เดิมเดิมหมดเลยถ้าว่ามันนั้นโดนดอกสว่าน
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ดอกละ สองพันห้ามีทั้งหมดสี่ดอก
แล้วก็ครับผมมีสี่ดอก ครับผม
ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ใบละพัน
อ่า ใบละพัน อันนี้เป็นออเดอร์หก
ออเดอร์หก
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ตัวนี้ใบละพัน
ตู้ยืนในตำนาน
อาจารย์ อาจารย์เอาไปใช้ไหม
ฮะ โอ้พอแล้ว
<laughs> เหนื่อยไหม
ขี้ขี้เกียจแบกแล้ว <laughs> แล้วก็จะมาในส่วนของตัวไหนอีกครับ
เป็นดับเบิลยูอาร์ อันนี้มาใหม่เดี๋ยวไว้ลึกหืน่อย
อ มนะอันนี้ก็เป็น อ่า W
ครับเป็น W
อันนี้ใบละกี่บาทครับนี่
อันนี้พันสามนะครับ
อ่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผม
ครับผมแล้วก็เป็นดอกดอกคาเนะมือหนึ่ง
อืมดอกคันนี้ก็มี
พอดีจะจะฉาบห้องครับอาจารย์เลยต้องรื้อมาทางนี้
อ๋อก็เลยต้องทำระบายก่อน
อืม
อ่ะมาที่ด้านหลังกันหน่อยครับผมนี่เสียงกลางที่อยู่ด้านบนครับผม
ครับผม จ๋าใบละเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ใบละเจ็ดร้อยห้าสิบ
มีทั้งหมดแปดใบไม่มีชุดแขวนนะครับ
อืมนะไม่มีชุดแขวน
แต่มีสลักติดอยู่ในตัวตัวตู้อ้ยู่
โอ นี่ให้สลักให้อะไร
ครับ
เสร็จเรียบร้อยหมดเลย
มีมีครับมีแต่ไม่มีแค่เหล็กเปรม
นะครับผมแจ๋วเลย เออ นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเหลือบ้าง โอ้ บี วี เนี่ยครับผม
อ๋อบีวีตัวนี้มันเป็นไม้ชานอ้อยครับผมเลยไม่ได้เอาออกมา
อ๋อ ครับก็ขายตังค์อย่างนั้นแหละ
ครับตัวนี้ลูกค้าจะให้ทำสีระเบิดให้
อืม
ก็เลย ก็จะเป็นแบบ อันนี้ทำนะทำคลิปแล้ว
อืมอันนี้ก็เรา
เป็นตู้ที่ทำคลิปแล้ว
อ๋อ พรุ่งนี้ก็ตามดูในราคาได้นะครับผม
ครับเขาดูคลิปย้อนหลังได้ครับดูย้อนหลังได้
นะ มีอะไรเหลืออีกไหมด้านหน้า
ครับ มาทางนี้ครับผม
ครับผม ไหนครับผม
อันนี้มีมีเหลือเยอะเดี๋ยวค่อยเลือกมา
อ่ะ เดี๋ยวค่อยรื้อกันใหม่ครับพี่น้อง
คลิปหน้านะ
อืม เยอะแยะมากมายครับผม นะ เหมือนได้
เวทีก็ดีครับผม
โอ้ เวทียังเหลืออยู่
นี่
โอ้ นี่เวทีเยอะแยะเลยครับพี่น้อง
เหล็กเยอะเลยครับ
นี่ครับ เหล็กด้านหลังเต็มเลย มาเลือกมาชมกันได้ครับ
มาเลือกชม
ตอนนี้กำลังจะทำห้องใหม่นะครับก็เลย
ทำห้องใหม่ครับแต่ทำเป็นออฟฟิศครับผม
ก็เลย อ๋อ นะฮะ อ๋อ อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองครับนี่
มือสองครับสภาพมือหนึ่ง
มือสอง
ห้าพันห้าเรือยวงหนึ่ง
สภาพเหมือนได้มือหนึ่ง ห้าพันห้าร้อยบาท
ครับผม
โอ้ นี่ครับผม อันนี้สภาพสวยๆเลยครับเสียง
ตัวนู้นหกพันห้า
โอ้นี่ครับ
หรือสองยวง
อันนี้ก็หกพันห้า
ครับผม
อันนี้จะเป็นมือหนึ่งเนาะ
ตัวแขวนขายดีมากเลย
อันนี้มือหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้หกพันห้าร้อยบาท
แต่เป็นเป็นไอตัวนี้เป็นหูจับเหล็กแต่ตัวห้าพันบาทมันจะไม่มีหูจับเหล็ก
อืม
อีกสองวันมาถึงครับ
ครับผม
ลูกค้าที่จองไว้ได้แน่นอน
อืม นะ อ่ะ รถไถยังขายอยู่ไหมคันนี้
ยังขายอยู่ครับคนขับก็ขายครับ
อืม อืม ตัวนี้เป็นรถไถเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้รถอีแตน
ใช่วางเครื่องใหม่
ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
แบตเตอรี่สตาร์ทมือครับเปิดไว้หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาท
มาต่อหน้างานเอาครับ
ได้ครับผม
ถ้าเอาจริงๆนะ
เออ
เอาคนที่ต้องการใช้จริง
นะ นี่เครื่องปั่นไฟก็ยังอยู่นะครับผมเครื่องปั่น
ๆครับไม่เอาหลังคาผมให้แปดหมื่นอยู่นะ
อ๋อ ถ้าไม่เอาหลังคา
ใช่ครับผมให้แปดหมื่น
ให้อยู่ที่แปดหมื่นบาท เครื่องปั่นไฟตัวนี้ ก็เห็นลูกค้าว่าจะเข้ามาดู
โทรมาสามท่านแล้วเนี่ยอยู่ไกลทั้งนั้นเลย
อืม ก็เข้าไปดูในคลิปก็ได้
อาจะไป
มีราคาให้อยู่
ใช่ครับ สตาร์ทผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนนี่ให้ใหม่นะอาจารย์
นะครับ เปลี่ยนตัวไหน
เปลี่ยนอันนี้ให้ใหม่แล้วนี่
อ๋อ
เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่
เออ
แบตเตอรี่ใหม่แล้วก็แม่ปั๊มใหม่
ปั๊ม ปั๊ม
แล้วก็ใส่สปริงไม่ต้องใส่กัมมนาแล้ว
อ๋อ
คือไม่ต้องใส่กัมมนามีไฟมีอาก็จบใช้งานได้เลยช่างเขาบอก
อันนี้คือไฟไม่ตกแน่นอน
ไม่ตกแน่นอนก็ใส่สปริงแข็งเอา
อืม อยู่ด้านในใช่ไหม
เพราะว่าตัว ผมคุยกับช่างแล้วว่าตัวกัมมนาเนี่ย มันต้องเป็นแม่ปั๊มรุ่นใหม่
อ๋อแต่
มันถึงจะใส่ได้ถ้าแม่แม่ปั๊มรุ่นเก่าแบบนี้เราใช้สปริงแข็งเอา
ตอนนี้ ตอนนี้เราถ่วงมันไว้เลย
ใช่
เนาะ
สตาร์ทปุ๊บก็ทิ้งไว้งี้แหละ
อืม
อ่าแล้วก็ไปปรับตัวตัวตัวกันไฟเกินเอา
เฮิร์ตเอา
ปรับเฮิร์ตเอา
โอเคครับผม อ่านี่บอสเทคยังเหลืออยู่หนึ่งแท่นนี่
อ่ามีมาใหม่ครับ
อ๋อนี่บอสเทคตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
ครับ อันนี้เปิดอยู่ที่หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ว่ารวมเหล็กนะ
อ๋อให้ร่วมแรกด้วย
ครับรวมเหล็ก
ครับผมไม่รวมโน้ตบุ๊กนะ
ไม่รวมโน้ตบุ๊ก
<laughs> นะ
ฝาเฟอปิดเรียบร้อยครับ
อ๋อมีฝาด้วย
ครับมีมี
นะครับผมอ่ะ
จะไว้ตรงไหนดอก
วันนี้ก็สินค้าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
อ่าตู้ตู้ตู้พร้อมดัง
ไหนอ่ะ
นั่น
ไอ้ยะนึกว่าหมดแล้วนะนี่นี่นี่เหลืออยู่ตรงนี้อีกโอ้ตู้
นี่นี่ตู้พร้อมดัง อันนี้อันนี้รวมดอกรวมตู้แล้วให้ไปละพันห้า
อืม หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับผม
เป็นตู้ขนาดไหนครับนี่
นี่ตู้สิบห้า
อ๋อสิบห้านิ้วมีแหลมด้วยนะครับผม
ครับผมมีแหลมด้วยไม่อยากชำเละเอาไว้งี้เนี่ย
อืมหนึ่งพันห้าร้อยบาทใครที่สนใจเอาไปฟังในบ้านครับผม
เผื่อลูกค้าไปฟังในบ้านครับผม นั่น เครื่องปั่นไฟยังอยู่เด้อครับ
ครับตัวนี้สองหมื่นไหม
สองหมื่นครับสองหมื่น
อ๋อสองหมื่นบาทครับผม
ตาติดเลยโอ้ step down ลืม step down
ไหนเอา step down มาชมหน่อยสิ
เหลือเหลืออันนึงอันนึง
อ่ะไปกันบัดยาวๆเลยครับวันนี้เหมือนพาเดินคลองถมเลยครับพี่น้องนะช่วงนี้
ชมแบบคลื่นๆอ่า
จะทำออฟฟิศใหม่นะครับผมทำร้านใหม่
อันนี้สาม พันห้านะ
step down สามสิบแอมป์ สามพันห้าร้อยบาท
ครับผม
นะครับผม
อันนี้ให้รวมส่งนะ
สิน อ๋อสามพันห้าร้อยให้ส่งเลย
ใช่ถ้ามารับเองลดให้ห้าร้อย
โอ้นะครับช่วงนี้สินค้าก็อาจจะ
นะฮะเพราะว่า มีเก็บปลายทางด้วย
มีเก็บปลายทางด้วย
ใช่
อ๋อสินค้าก็อาจจะบางเบานิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้
ครับเพราะว่าผมใช่จะทำร้านให้เสร็จก่อน
ทำร้านด้วยแล้ว แล้วก็
เดี๋ยวค่อยลุยอีก
วิ่งทุเรียนก่อนช่วงนี้เนาะนะ
ใช่ เอาเงินไปลงทุเรียนครับ
ครับก็เลย
เพราะว่าทุเรียนลงทุนหนักมากฮะสองแสนไม่อยู่นะ
อืม แต่ว่าในส่วนของลูกค้าก็ยังเลข return เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมรับเหมือนเดิมแต่ว่าลูกค้าต้องเอ่อลูกค้าก็จะลากมาให้เลย
โทรบอกก่อน แต่ต้องโทรบอกก่อน
ต้องโทรก่อนเผื่อผมไม่อยู่
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ร้านเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
นะครับก็
ลูกค้ามาเกอร์เลย ถ้าว่าผมอยู่จันทร์อย่างงี้นะ
<laughs> เออนะอ่ะ
เรื่องอย่างผมเอาทีมงานไปด้วย
ก็มีบริการโอนส่งเก็บปลายทางเหมือนเดิม
ครับเก็บไปทางบวกเพิ่มค่า ที โอ ดีสมมุติว่า
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับสมมุติว่าเอ่อสินค้าราคา หนึ่งพัน ก็บวกค่า ที เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท
โอเคนะครับผมก็
รวมค่าจัดส่งอะไร
สนใจตัวไหนทักทายกันเข้ามาได้เนาะเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้าครับผม
แล้วก็จะเป็น Facebook ก็จะเป็นหมอขวัญ
หมอขวัญทศพลเอ่อ
แล้วก็ทางช่อง YouTube
จริตรำนะฮะ
ช่อง YouTube ก็จะเป็น
แล้วก็ add ไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้เลย
YouTube ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ทศพลอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อนี่ครับผมร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมอ่ะ
ครับเสื้อตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นร้อยตัวแล้วเนี่ยยังไม่ได้จัดืส่งเลย
อ มนี่ครับผม <laughs> มีทุเรียนโปะอยู่ด้านหลังด้วยนะเออ
อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะตัวนี้สามร้อยห้าสิบจะเป็นคอกลมสามร้อยบาทอ่า
อ๋อครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณมากคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชม
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะฮะก็
พี่น้อยลีทองจี Channel ด้วยนะฮะขอบคุณที่ให้ผมให้ผมได้มีวันนี้นะฮะขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
ครับ ครับผม ครับ
ที่ให้ความเมตตาและก็ช่วยอุดหนุน
เนาะ
จุนเจือนะฮะเป็นมีความอนุเคราะห์และก็มีความยินดีที่ให้ผมได้ ทำในสิ่งที่ผมมีความใจรักและก็ขอ แรงอานิสงส์และก็ความดีของพี่น้องทุกท่านนะฮะและก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีความสุขเป็นไปแบบนี้ตลอดไปและก็
ครับผม
สู้ๆกันนะครับอย่าท้ออย่าถอยนะฮะทุกอย่างต้องมีการสู้ต่อไป
เออเนาะ อ่ะ ใช่
เราต้องเดินเรื่อยๆนะฮะอย่าหยุดถ้าเราหยุดเนี่ยมันก็ไม่ถึงเส้นชัยนะครับผม
อืม
ฝาก
โอเค
พี่น้องนะตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เออนะ
ขอบคุณมากครับผม
เออปากหวานอย่างงี้นี่เองพอแต่ว่าทำไมขายดีจังเลยอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณพี่น้องลาวพี่น้องไทยพี่น้องเขมรกัมพูชา
ครับผม เอฟ ซี จากลาวจาก
นะพม่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามารับชมนะฮะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆแล้วกัน
น่าจะทั่วโลกแล้วพี่ตอนนี้
เออนะอ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม